กินไหม ไม่เอา กินอ่ะ
สวัสดีค่ะสองสาว
ไม่กิน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ โอ้ยอะไรจะอัพ ปากรอไม่เคี้ยวมั่งเลยบ่ลูก
อมไว้ อันนี้กินหมดไป2 ปีแล้ว
ให้น้องเคี้ยวก่อน
ได้แล้ว
เหลือใจเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว เป็นอะไร
โบเบโบเบโบเบ ไหนอีก หมดแล้วนะคะว่างเปล่า ว่างเปล่า
เอาหมูป่ะเยอะ
น้ำ ATM โอลบ ไปตรงนู้น
หมด 100% นะคะขนมปี๊บวันนี้หมด 100% นะเล่นด้วยเหรอคะนะคิม คิมจ๋า เฮ้ยคิมอยากไปด้วยนะ อนุอยากไปด้วยหนูอยากเล่นน้ำด้วยจังเลย อุ้ยอุ้ยอ่างหนูนะ อ่างนะคิมนะ อานะคิมอยากเล่นด้วยอ่างนะคิมนะ
เดี๋ยวมาเชื่อ
นะคะ อิจฉานะอิจฉาเด็ก ชาลานอยากไปเล่นน้ำกับหลานนะ
เอา ทีอยากจะได้หมู เออ
ระวังระวัง น้องมาเล่นแรงหรือเปล่า
โอ้โอ้โหเหยียบอย่างนั้นเลยเหรอดาว
โอ้โหค่ะ ขาสั่นเลย
เออเมื่อกี้แค่เซิร์ฟนะคะ เออ
อืม
พอดีตัวน้องดาวเลยอ่ะ
พอดี
อาบน้ำท่ามกลางบรรยากาศชิลๆอีกแล้วนะคะ
เออ
เอ็ม
ตื่นสีหลุดจากอันนั้นหมดแล้ว
นี่สบายใจนี่ค่ะ จัดไป โอ้ยไหนนะคิมอ่ะนะคิมอยากเล่นด้วย
จ้าสวยจ้า
ใช่วิธีปล่อยน้ำที่ถูกต้อง หนูจะกินหญ้าเพราะหญ้าไม่ทิ้ง
อ่ะ เล่นไปกินไปหรือเปล่าลูก เล่นไปกินไป อะไรจะขนาดนั้นคะหลานดาว ดู อือหือ อือหือคอยาวๆ อ่ะ ความกติลังกาตกไปที่นาแค่นั้นแหละ นี่ นี่พื้นที่ไม่เท่ากันนะ จ้า
กิน
จัดไป มีคนอยากมาเล่นด้วยนะคะ น้าครีมนะคะน้าครีม อ๋อขึ้นหาพี่หมวย เอาไปหาหลานไม่มีมาชวนน้าครีมเล่นด้วยหนูเล่นไม่หนุกเลยจะมาชวนน้าครีมนะคะ
เออหนีหนี
เราจะไปชวนน้าครีม
มาเล่นดินแล้ว
<laughs> เอาหนูไปดูตัว น้าครีมเลยน้าครีม
อื้อติดตูด ครีมมามัมครีม เนี่ยฉี่บ้านหลุดอยู่แล้ว
<laughs> ฝีมือน้องดาว วิ่งขึ้นมาจากอ่างน้ำเลยนะมาถูตัว หรือมาชวนน้าครีมเล่นใช่ไหมเล่นคนเดียวไม่สนุกใช่ไหมลูก อยากให้น้าครีมเล่นด้วยนะคะ
อ่ะมามา มาก็ดูสองกิน เออเออสวัสดีอะไรคิม
สวัสดีค่ะทางนู้นก็อยากเล่นน่ะอันนู้นก็อยากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ดูนะครีมสวัสดีค่ะ อ่าฮะ ไปไหนต่อไปไหนต่อ ฮะ
มามามา มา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  มาเนี่ย
โอ้ อานาคิมอยากเล่นด้วยดู จะเล่นกับหลานด้วยนะคะคราวนี้หลานเล่นร่วมด้วยช่วยกันนะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ตัวโตก็จริงนะคะแต่ว่าอยากเล่นเฮ้ยดาวคึกละดาวลงน้ำเลยดาวลงน้ำแล้ว ดูอาการนะครีมนะคะ อาการโอ้อยากไปด้วยนะห่วงอ่างละลูกโอ้อยากไปด้วย โอ้โห <laughs>
ช้างใหญ่กับช้างน้อย
เฮ้ยน้าไปแล้ว น้าไปแล้ว
โอ้ยหัวหน่อยเยอะ เอา ไปเยอะ มาพี่มา พอน้ำไฟตะลุดออกที่ไหน เนี่ยก็ เกี่ยวกันเนี่ยเยอะ เอา
เอาละบรรเลงละตรงนี้บรรเลงละ เปลี่ยนสถานที่อาบน้ำใหม่ อ่ะ เอาให้มันสะใจสะใจสะใจเลย อ่ะสไลด์อ่ะไลด์สไลด์อ่ะนอนอ่ะนอน อ่ะนอน
เอา
เออ
เละ
เละ ลาลาเละลาลาเละนะมันนะมันนะเออดูดาวดูดาวดาวคึกดาวคึกดาวไม่ยอมลงจากอ่างห่วงอ่างน้ำนะตอนนี้นะไม่ให้นะครีมขึ้นอ่าง อ่ะ ไม่ให้นะครีมขึ้นอ่างละ ไม่ได้ให้นะครีมลงอ่างละดาวห่วงดาวห่วง ทะเลาะกับครุแล้วนะคะตอนนี้ ดูคนนี้ ดูคนนี้ดูคนนี้ ตายแล้ว ล้มล้ม อ่างจะรอดไหมอ่างจะรอดไหมนะ ตายแล้วไม่ยอมขึ้นเอาจริงๆก็ไม่อยากจะขึ้นนะคะน้องดาว จัดไปค่ะเอา อ่ะ อย่านะดาวอย่านะ โอเค ไม่ยอมไม่ยอม คุมหน่อยคุมหน่อยดูอ่างพังนะเดี๋ยวอ่างพัง ดูท่าเดินอ่ะ ทำได้อย่างไรนะคะ นี่ ทำได้อย่างไรอ่ะ ไปหานาครีมไปเข้าบ้านโอ้ พังละไม่รอดแล้วพังอ่าง พังแล้วนะคะพังแล้ว หมุนอุยปุยนะคะเอาพัง คึกมากเลยนะคะวันนี้ดีดนะคะวันนี้ดีด ดูนะคะดูบริเวณเด็กๆเล่นไม่มีพื้นปูนนะคะ FC เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ทางไหนเลย
เละตุ้มเป๊ะละละเละละละเละนะคะอ่างก็จะพังแล้วนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจอเสาบ้านฉันเสาบ้านจะทนทานไหมเนาะ เริ่มแล้วเอาแล้วคึกแล้วคึกแล้วคึกแล้ว อ่ะ เอาคึกแล้วนะ เอาจัดไป ลานเด้อลิ้นลานเด้อ ยอมซะที่ไหนดูคนนี้ก็อยากจะไปอ่ะคึกอ่ะบอกดาว ดาวมาเล่นกับน้าครีมหน่อย โอ้โห นี่นะคะถ้าปล่อยเล่นน้ำด้วยกันก็จะแบบนี้เราท่านจ๋าบันเทิงนะคะ เละตุ่มเปะละเละละละเละ ไปทางไหนต่อเอากล้องหมุนไม่ทันกล้องหมุนไม่ทันน้องดาว กล้องหมุนไม่ทัน กล้องหมุนไม่ทัน
ขึ้นมาได้แล้ว
กล้องหมุนไม่ทันนะ ดาวขอด้วย
มา
มาหน้าจีจาในมวยฮะตุ
เฮ้มา ไอ้หมู
เอามาตรงนี้หมวย ไม่ใช่มันนี่
มา
โอ้จะตกหลุมแล้ว
มา
เอามาโอเคค่ะนะคะก็ชมความสนของเด็กน้อยกันเพียงเท่านี้นะคะซิท่านจ๋านะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสุดท้ายนิ่งเพราะของกินนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนิ่งเพราะของกินนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>